สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาดูลู่วิ่งไฟฟ้าของ Life Fitness นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 93T นะคะ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ USA นะคะ ของแท้นะคะจากอเมริกาเลยนะ ไม่ใช่สินค้าออนไลน์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าซื้อก็หลายแสนอยู่ทีเดียวเลยนะ ใครที่สนใจช่างซ่อมเครื่องออกกำลังกาย หรือว่าช่างซ่อมลู่วิ่งไฟฟ้านะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานของช่างจีวรได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราพามาดูลักษณะการทำงานของช่างจีวรนะคะ วันนี้ไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของการซ่อมหรือว่าแนะนำการซ่อมแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ใครที่สนใจนะคะ เครื่องมือ1มือ2หรือว่าช่างซ่อมลู่วิ่งไฟฟ้า ช่างซ่อมเครื่องออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานของช่างจีวรได้เลยนะ หรือใครที่อยากจะให้ช่างจีวรเข้าไป maintenance ตามฟิตเนส ตามยิมตามที่บ้านนะคะ รวมไปถึงการซื้อเครื่องใหม่นะคะ มีหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อช่างจีวรโดยตรงได้ที่เบอร์โทร 0894275104 หรือจะแอดไลน์ผ่าน ID เป็นเบอร์โทร 0894275104 ได้เหมือนกันค่ะ